โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking ตา
เย้วู้อ่า
เขาบอกเขาพูดหยาบคายไม่ได้
อ่ายังไงอ่ะ
เพราะคุณมอสเนี่ยเป็นคนที่พูดจาเพราะมาก
อ่าครับ
ผมบอกเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ยมีคนส่งมาหลายคนมากเลยไม่ว่าจะเป็นสามร้อยบาทสองร้อยบาทแต่ว่าที่ตกใจก็คือ
โอ้โห
หนึ่งพัน บาท
โอ้โห
ของคุณพงษ์พิทักษ์เขาบอกว่าไม่ได้อยากให้พี่ทำคลิปให้ครับแต่อยากให้พี่ทำตามคิวจ่ายก่อนตามลำดับไม่ใช่ตามจำนวนเงินในมุมมองของคนที่จ่ายมันน่าน้อยใจส่วนตัวคนชอบคลิปพี่มาก
ไม่ไม่เดี๋ยวกูอ่านให้ เขาเนี่ยบอกว่าไม่ได้อยากให้พี่ทำคลิปให้นะแต่อยากให้พี่เนี่ยทำตามคิวที่จ่ายเงินก่อนตามลำดับครับไม่ใช่ตามจำนวนเงินในมุมมองของคนที่จ่ายตังก่อนเนี่ยมันน่าน้อยใจครับส่วนตัวชอบคลิปพี่มากๆครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวที่เก่าที่สุดก็ต้องตกเป็นของ
ครับ อ่า คุณซันนี่สเปนเซอร์
ใช่คุณสเปนเซอร์
เออ
ที่เขาส่งมาแล้วบอกว่าขอฉากประทับใจ
อ่า
อ่าของโทคุ
เพราะว่าฉากประทับใจโทคุในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันไม่ค่อยมีไง
เออ อ่ายังไง
คือเราเนี่ยดูในอดีตมากกว่า
โอ้โห
เราก็เลยจัดทุกยุคทุกสมัยเลย
โอ้โหครับ
อ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าตัวจริงอะ
หลังจากที่ชินเคนเจอร์เนี่ยเขาเรียกว่าได้ในท่านหญิงคนใหม่แล้ว
อ่าใช่
และเขาเนี่ยไปต่อสู้กับโดโงคุแล้ว
เออ
แต่ว่ามันต่อสู้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าโดโงคุเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเขาเลยต้องใช้วิชาลับที่สืบทอดกันมานานวิชาอะไรคุณแจ๊ด
ครับผม ใช่ วิชาผนึกมารแต่ว่าโดโงคุเนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไปคุณมอส
มันสามารถทนได้ตอนนั้นเนี่ยคนที่ช่วยเหลือก็คือตัวของชิบะทาเครุ
ใช่ อ่า ครับผม
ทาเครุเนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าแล้ว
อ่าครับผม
ตัวเองเนี่ยเป็นแค่ขุนพลเงา
เออ
แต่ว่าตอนนั้นนี่นายหญิงได้เรียกเข้าไป
อ่าครับผม
ก็เลยจัดเซ็กสักสิบรอบ
โอ้โห
สิบน้ำเต็มๆภายหลังเนี่ยนายหญิงเนี่ยมาบอกว่าตัวเองมีลูกแล้ว
เอ้า
มีลูกเร็วมากแล้วลูกไอสัตว์โตใหญ่เลยก็คือชิบะทาเครุนายท่านรุ่นที่สิบเก้า
เออ โอ้โห
แล้วก็ทำตัวลอยขึ้นมา
อ่าอันนั้นมันอาจารย์มาร์คแมนอะไรเงี้ย และเขาเนี่ยก็ต้องมารวมทีมเพื่อจะกำจัดโดโงคุต่อไปคุณมอส
ท่านแผนคืออะไรนายท่าน
ฆ่ามันจนกว่ามันจะตาย
บุกทะลวงไปเข้าไป
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตายจริงว่ะไอสัตว์พวกเราตายไม่มีแผนเลยจนกลับไปล่าคนเนี่ยเอาปืนที่ยิงไปอยู่กันมันก็ตาย
อ่าครับผม
แล้วมันก็ขยายร่างใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาหุ่นยนต์ชินเคนโอเนี่ยเอาดาบไปฟาด
โอ้โห เออ
ตายจริงว่ะแผนนี้ใช้ได้ว่ะ <laughs> อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เออครับ โอ้โห นายก็เป็นคนดีได้เนี่ย
หลังจากที่คุเรนายไกเนี่ยต่อสู้กับเมกาโอโรชิ
อ่าครับผม
ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเก่งแข็งแกร่งมากตอนนั้นเนี่ยคุเรนายไกแปลงร่างเป็นออมไม่สู้ไม่ได้เลยทำให้นาโอมิต้องใส่กระโปรงสั้นๆเพื่อมายั่วไก่แต่ว่าไก่จะตายห่าอยู่แล้วทำให้จักราจักเกอร์เนี่ยจับตัวนาโอมิไป
อ่าไง โอ้โห
ใครเล่นเอ็นโอก็ดีอยู่แล้ว
อะไร
ตอนนี้โนงามิเขาดังไปใหญ่แล้วเนี่ยแล้วอีกอย่างนึงมึงต้องพูดเยอะๆนะเขาบอกกำเช้าเลยว่ามึงต้องพูดเยอะๆ
นี่แหละพูดเยอะแล้วอันดับเมื่อกี้ก็พูดเยอะมึงเป็นคนดีได้แล้วก็คือนาวิกลับมา
ไม่ได้ละ
ทำไมโอ้
ติดแป้งอยู่เนี่ย
มึงเป็นควยหมาหรือยังไง ไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบินก็จะมาชนว่ะแต่ว่าจักราจักเกอร์ได้มาช่วยเอาไว้
อ่าครับผม
ทำให้คู่ในนายกายในชื่นชอบมาก
เฮ้ย
ว้ายเหี้ยเจ็บไอสัตว์ต่อยทำไม
เฮ้ยเพื่อนเรารักกันนะ
โอ้โหเจ็บปากเลยสัตว์
จะต้องไปต่อสู้ต่อละ
หลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนออฟเนี่ยก็สามารถต่อสู้กับอาเมกาทาโนโอโรชิเนี่ยไม่ได้
อ่ะ คุณนึกว่าจะสู้ได้
เพราะตอนนั้นเนี่ยจักราจักเกอร์เขาสำนึกผิดไงเขาเลยมาช่วยไว้แล้วก็ฉีกบาดแผลให้อุลตร้าแมนออฟเนี่ยปล่อยแสงไปแล้วก็สามารถทำให้ตายทั้งคู่ได้
อ่าครับ โอ้โห เออ
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รวมพลังเจ้านายลูกน้อง
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยตัวของไอ้ตาแก่ที่เป็นไรเดอร์เนี่ย
อ่าครับ
เขากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
เออครับ
เขาจะไปหาเมียเขาแล้วแต่ว่า kamenrider ลูซิเฟอร์ไม่ยอมว่ะ
โอ้โห อ่าทำไมอ่ะ
พยายามจะขัดขวางนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกอีสื่อเนี่ยกับตัวของอารุโตะเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาต้องแปลงร่างเป็นซีโร่วันกับซีโร่ทูเลยและตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่อีสื่อเนี่ยแปลงเป็นซีโร่ทูด้วย
ตก เออครับ เออ โอ้โห โอ้นี่เซอร์ไพรส์มาก
เพราะที่ผ่านมาแกไม่เคยแปลงร่างเลย
เออ
นอกจากส่งดาบหรือว่าคอยถุยน้ำลายใส่พระเอกอย่างเดียวแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ต่อสู้ร่วมกันถือว่าเป็นฉากประทับใจมาก
ใช่ครับ
และก็สามารถล้มเจ้าลูซิเฟอร์ไปได้
โอ้โห
โอ้ถือว่าสุดยอดมาก
แม่เจ้า
และอันนี้คือฉากประทับใจของจริงนะ
เออครับ
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ในที่สุดฉันก็ตาสว่าง
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอดาคันไดเนี่ยเขาได้ร่วมมือกับพวกพระเอกแล้ว
อ่าใช่
เขามาอยู่ฝั่งพระเอกแต่ว่าเขายังไม่ยอมรับพวกที่เหลือ
อ่าทำไมอ่ะ
เขายอมรับแค่พระเอกคนเดียวแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะต่อสู้อะตอนนั้นพวกเดดโมโซเรียได้โผล่มาไงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปต่อสู้แต่ว่ามันสู้ไม่ได้ไง
โอ้โห เออ อ่า อ้าว
พลังแค่สี่ตัวก็สู้ไม่ได้แล้วมันจับเมียของอลาสก้าไปด้วย
ใช่ อาสก้า
เออ
阿拉斯ก้าเฮียอะไร แดกปูหรือยังไง
แล้วก็พ่ายแพ้ไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีชายหนุ่มที่สวมเสื้อสีขาวเนี่ย
เออ โอ้โห
น่าจะหนาวพอสมควรทำให้เดดโมโซเรียบอกว่าครึ่งของข้ามาทำไมฉันเนี่ยต้องแปลงร่างแล้ว
เออ
เพราะฉันเนี่ยไม่ใช่พวกแก
เออ
ก็แปลงร่างเป็นอาบะเดคิลเลอร์และก็นี่คือครั้งแรกที่ทุกคนนะรวมตัวกันต่อสู้กับเดดโมโซเรียท้ายเรื่องมากอยู่แล้วว่าตอนท้ายจริง
โอ้ เออ
และก็พลังเดโรกันนี่คือจัดเต็มมากรวมพลังกันห้าคนตอนแรกนึกว่าเปลี่ยนพระเอกใหม่เพราะว่าตัวอาบะเรคิลเลอร์เนี่ยแม่งเสือกอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ครับ มันเด่นมากเลยไง
มันเด่นมากเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ร่วมมือกับอาบะเรเจอร์แบบเต็มๆเป็นฉากที่ประทับใจมากอันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขอทีเดียว
หลังจากที่พวกไอ้สมาร์ทเบนเนี่ยมันส่งไรออททูเปอร์เนี่ยมาโจมตีหมู่บ้านว่ะ
เอาแย่เลยอย่างนี้
ตอนนั้นเนี่ยไคสาก็ไม่มีเพราะคุสกะได้ตายหาไปแล้วอินุอิสู้คนเดียวคงจะไม่ไหว
เออ ใช่ครับ
ตอนนั้นเคทาโร่เขาก็เลยต้องโดบเข้าไปก
เออคิรับ
นเข้าไปแล้วก็แปลงร่างเป็นไคสาซึ่งเขาไม่ใช่อันเฟนอกแต่ว่าเขาก็สามารถแปลงเป็นไคสาได้
โอ้ เออ อ่าครับ
และก็ต่อสู้และก็สามารถเอาชนะอันเฟนอกตรงนั้นไปได้
ใช่ฮะ
แต่ว่าด้วยผลข้างเคียงไง
ทำไมอ่ะ
ทำให้เคทาโร่สลายเลยเหลือแต่เข็มขัด
เข็มขัดสลาย
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะผมเห็นแต่ตัวเข็มขัดอยู่แต่คนสลาย
ใช่
นี่คือครั้งแรกที่เข็มขัดสลาย
มันหักมุมมาเลยไงเออ
ซึ่งเคทาโร่ก็ยังอยู่แต่ว่าถึงจะยังอยู่ก็ยังไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะตามอินุอิไปแต่อินุอิเขาทำเหล็กหล่นไง
ใช่ครับ เออนะ อืม
เคทาโร่ก็เลยไปเก็บปุ๊บและอินุอิก็กระจากไปแล้วเคทาโร่ก็ไม่ตามแล้วพอแล้วไม่ตามแล้ว
เออ ฮะ <laughs> ขี้เกียจแล้ว
สรุปว่าอยากช่วยจริงใช่ไหมอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ฝากรอยยิ้มเอาไว้
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโมโรโมชิดันเนี่ยเขาเรียกว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ของไม่ขึ้นเลยนกเขาไม่ขันไวอาก้าก็แล้ว
วิ อ่า
โดไม่รู้ลมก็แล้ว
โอ้โห
ใช้ยาฉี่ก็แล้วไม่ขึ้นสักทีนึง
เออครับ เออโห
ตัวเองก็เลยไปพักบ้านแม่ลูกหนึ่งแล้วกันเผื่อจะมีอารมณ์หน่อยแต่ว่าตอนนั้นแอนนาเสือกโผล่มาว่า
อ๋อครับผม เออฮะ เอาดาน
ดันเฮียอะไรนะดันไปกี่รอบแล้วไอสัตว์ของกูไม่ขึ้นแล้ว
สรุปเมื่อไหร่จะโดดอะดานแข็ง
มึงอย่าย้ำกูเสียความมั่นใจตอนนี้แอนนา
ทำไมอะดาน
มึงรู้ไหมว่ากูไม่โดแล้วกูจะกลับไปเอาคนที่ดาวอุลตร้าแล้วกูไม่ใช่มนุษย์
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
กูคืออันไฟนอก
งี้มึงก็ไปต่อสู้กับอินุยทาคุมิไป
กูคือหัวหน้าองค์กรบัตร
โอ้โห ไอสัตว์มึงจะเป็นอันเดดเคียมอ่ะ
เฮ้ยไม่เฮียอะไรเฮ้ย
โอ้ย
ไอสัตว์กูชอบแต่ผู้หญิงด้วยแล้วก็บินจากไปเลยประทับใจมากเมื่อแอนนาบอกทุกคนว่าเฮ้ยดันก็คืออุลตร้าเซเว่นทุกคนตกใจเฮ้ยเฮ้ยกูอุตส่าห์นินทาไม่ตั้งนานไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอุลตร้าเซเว่นแล้วเขาวิ่งนะ
โอ้โห อะไร โอ้โห เอา
ทุกคนขอม้าตัวหนึ่ง
วิ่งเหนื่อย อย่า
วิ่งวิ่งมาขออัดม้า
เออแรงหมด
แล้วก็ <laughs> ไอ้พวกควายอันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
งอนเป็นเด็กไปได้
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโชทาโร่กับฟิลิปเนี่ยเขาแปลงร่างด้วยกันไม่ได้แล้วมันแปลงร่างแล้วก็ต้องกลับไปร่างเดิมเพราะว่าพลังของฟิลิปเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่โชทาโร่ในกากลงเรื่อยๆ
ใช่ อ้าวโชทาโร่มันเป็นมนุษย์ธรรมดาคุณมอส
ไม่สมก็เป็น hard boy เลยนึกว่าเป็นลุงแต่ว่าโชทาโร่เนี่ยไม่ชอบนะให้เรียกลุงอย่างนี้เออเรียกพ่อไอสัตว์
โอ้โห อ่าทำไมอ่ะ เออ <laughs>
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฟิลิปก็ต้องมาง้อโชทาโร่อ่ะเพราะว่าเห็นเด็กเนี่ยมาเรียกลุงเยอะแล้วก็ต้องนั่งรถไปด้วยกันนี่คือครั้งแรกนะที่ฟิลิปเนี่ยขับรถมารับเลยเพราะฟิลิปเนี่ยเขาไม่ค่อยขับรถมาเขาชอบซ้อนหลังเขาชอบเข้าข้างหลังมากกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปดูฉากกระทืบไอตัวเอ็กเซลที่โดนกระทืบทุกตอนจะตายให้ได้แต่ดีที่ไม่ตาย
อืม อ่า เออครับ โอ้ โอ้ อ่าครับ เออ
เขาก็เลยแปลงร่างเป็นดับเบิลเพื่อต่อสู้แต่ด้วยพลังที่ไม่เข้ากันไง
อ่าครับผม
และจิตใจที่รวมกันเป็นหนึ่งทำให้เอ็กซ์ตรีมเนี่ยเลือก
โอ้โห
ดับเบิลให้กลายเป็นร่างเอ็กซ์ตรีม
ทำให้พลังในกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่ง
และก็ต่อสู้และสามารถเอาชนะปีศาจแมวไปได้
อ่า
อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
การต่อสู้ครั้งสุดท้าย
หลังจากที่ทุกคนเน้นคิดว่ากำจัดพวกจักรจ่าไปได้แล้วแต่ว่าอยู่ดีเนี่ยพวกขุนพลทั้งเจ็ดเนี่ยก็โผล่ขึ้นมา
อ่าครับผม อ้าวมันมาได้ยังไงใครเป็นคนปลุกมาเนี่ย
เขาเรียกว่าวิญญาณร้าย
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่านินจาสันนิบาตตายไปแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อยู่ดีเขาก็โผล่มาเป็นสันนิบาตจริงว่ะคอจะบิดอยู่แล้ว
<laughs> ไปหาหมออย่างนี้
โผล่มาแล้วเขาเนี่ยร่วมมือกันประทับใจมากแต่ว่าอยู่ดีในชูริเคนเจอร์ก็โผล่ขึ้นมา
ครับผม อ่าฮะ ไม่มาแล้วเออจัด
เอาไม่มาก็ไม่ประทับใจไงมันต้องมาครบทีม
ไม่อันเนี้ยเขาครบทีมนานแล้วห้าคน
อ่ะต้องต้องมีแค่ห้าคนสู้แล้วก็สามารถเอาชนะไอ้พวกขุนพลทั้งเจ็ดไปได้
เออ โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเท้าสั้นด้วยความที่เขาเนี่ยเท้าสั้นเนี่ยก็สามารถแพ้ไปอีกแล้ว
อ่าใช่
เออแล้วเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก็แพ้อีกอีสัตว์มึงจะให้พวกเฮลิเคนเจอร์เล่นหรือยังไงวะ
ใช่ เออ
เละเทะหมด
ใช่ฮะ
วิญญาณร้ายก็หายไปหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนั้นก็ได้มารวมตัวกันที่น้ำตก
โอ้โหประทับใจ ทำไมฮะ
เพื่อจะแอบอาจารย์ไปเอาฮาริเคนบูแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนินจาสันนิบาตได้เป็นสันนิบาตแล้วก็บอกเขาจะเอาด้วย
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าอาจารย์ไม่เห็นไง
อ้าวทำไม
เรียนจบการศึกษาแล้ว
เออ
ทำไมไม่เอาลูกเขาไปด้วย
โอ้โห อ่าผมให้อาจารย์ไปก่อนเลยฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็รุมกระทืบอาจารย์เพราะอาจารย์เนี่ยพูดไม่เข้าหูจบการศึกษาด้วยการแย่งชิงใบประกาศนียบัตร
เออ เออ อ่าครับผม
เพื่อจะไปหางานทำดีๆ
อ้าวโห
อย่างเช่นพวกนินจาอาสันนิบาตเนี่ย
มีอนาคตที่ดีแน่นอน
นี่เป็นวิศวกรชั้นสูง
เขาเนี่ยจัดแจงสั่งลูกน้องเลยเหรอ
ไม่เขาทำเองทุกอย่าง <laughs> เขาบอกว่าเขารับเงินจากผู้รับเหมามาแล้วเขาต้องแบบทำให้เต็มที่
โอ้ โอ้โห
ทำเองทุกอย่าง
จับกังดีๆนี่เอง
ต่อมาเป็นฮาริเคนบูฮาริเคนบูเนี่ยเขาได้เป็นพิตตี้โคโยตี้โชว์ปิงปอง
เออ เออ โอ้ โอ้โหเขามีความสามารถมากเลยนะ
<laughs> หลายอย่าง
เออแล้วสีเหลืองนี่ยังไง
สีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยงเด็กให้โตเพื่อจะเอา
อ๋อ โอ้โห ความคิดดีทั้งนั้น
ส่วนฮาริเคนเลสเนี่ยเขาเรียกว่าได้เกียรตินิยมเออ
เออนี่ต้องมีอนาคตสดใสกว่าเพื่อน
ก็คือใช้ไม้ม็อบไปถูพื้นเขาชอบมาก
โอ้โห แล้วก็ซุ่มซ่ามอีกต่างหาก
ก็ยังเหมือนเดิม
เออทุเรศจริง
อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ๆทุกคนก็เป็นแสงได้
หลังจากที่สัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างหรือว่าเมกาโลโซอาเนี่ย
กาตาโนซอ
กาตาโนซอ
เออ
นะครับมาต่อสู้กับทีก้าแต่ว่าทีก้าสู้ไม่ได้ไง
เออครับ
ก็เลยโดนทำให้กลายเป็นหินไปแต่ว่าด้วยแรงใจของเด็กๆทุกคนทั่วทุกมุมโยกเนี่ย
โอ้โห เออทำไมอ่ะ
เขาได้ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา
โอ้โห
กลายเป็นอุลตร้าแมนทีก้าร่างชีวะจากกลโบราณ
กิตเตอร์
อ่านี่ผมเล่นไปหลายมุกเลยนะ
เอออ่ะ เออก็ไม่หาสักมุกเหมือนเดิม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ทิกเกอร์ทีก้าเนี่ยสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างแล้วก็ทำให้โลกใบนี้เนี่ยกลับสู่แสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ยเลน่าเนี่ย
ทำไมฮะ
เข้ามาสวมกอดไดโก้เลยแล้วก็ก็ตอนนั้นเลย
เออ เสื่อมมาก
แล้วก็ทุกคนนั้นก็มาถ่ายรูปร่วมกันแต่ว่าเอ้ยเฮีย
เออ อะไรอะไร
กล้องแบตหมดไม่ได้ถ่าย
โอ้แย่เลย ความภาพแห่งความทรงจำหมดกัน
เหมือนกันอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรครับผมจ๊ะครับ
รวมพลังสามเทพ
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคุสกาเนี่ยเห็นสวดาแล้วมึงจะเป็นคนดียังไงมึงก็ไม่ชดใช้ความผิดไม่ได้หรอกสวดาไอ้สัตว์จ้ะ
โอ้โห
ไปโซดาโดนไรเดอร์คิกแล้วเฮียสู้ไม่ได้แล้วจกน้ำแล้วหนีไปเลย
โอ้
เขาเดินไปตบน้ำตกอีกรอบหนึ่งเพื่อให้อินุอิเห็นว่าเขานั้นโดนคุสกะฆ่ามา
อ่าครับผม เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยใคร
เอ้ย
ใครใครทำนายเนี่ย
คุสกะมันทำ
อะไรอะไรนะ
คุสกะมันทำลักกี้โคเวอร์เฮียอะไรมึงฟังกู
ลัคกี้โคเวอร์ เฮ้ย
มึงฟังกูดิ
เฮ้ยยอมไม่ได้
คุสกะ หลังจากนั้นเนี่ยอินุอิไม่เคยฟังเลยว่ะเขาคิดเองเออเองหมดและเขาเนี่ยก็ไปร่วมมือกับคุสกะเพื่อต่อสู้กับแก๊งลักกี้โคเวอร์
ฉันมาแล้วคุณสกา
เออ
ฉันเนี่ยเข้าใจละฉันน่ะจะต่อสู้ในฐานะมนุษย์ในฐานะไฟส์
แทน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 แก๊งลักเก็ตเนี่ยมองอยู่
ลัคกี้โคเวอร์
เออ
แล้วก็มาอะไรฟิง open your eye on the next time
กดติดตามชมต่อต่อไปแล้วต่อต่อไปไม่มีเฮียอะไรเลยนะไอ้สองตัวนั้นน่ะไปก่อนแล้วเหลือก็คือสามตัวรุมหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ เอออะไรกันเนี่ย บิ้วมาอย่างเท่
แต่ว่าครั้งแรกที่รุมกันสามคน
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าพีคมากผมชอบนะ
ประทับใจเออ
ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมันที่สุดแล้ว
มันเป็น impact ของเรื่องเลย
เอาจริงๆผมว่าดีกว่า The Movie ใหม่เยอะ
เออ
ที่แบบเอาไฟมาสู้คนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่
ผมว่าฉากรวมตัวแบบนี้มันหายากมาก movie ยังทำไม่ได้เลย
ใช่ครับสุดยอด เออนะ
นะครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับสิบอันดับฉากประทับใจในโทคุซัตสึในปีสองพันยี่สิบสาม
อ่ะหลายคนนี้น่าจะสนุกสนานนะแล้วก็
สองพันยี่สิบสามเลยนะ
ไม่มีสองพันยี่สิบสามเลย ถ้าเกิดทุกคนชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำยังไง
กดนี้แล้วกันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไร
ไอ้สัตว์
มาด่าผมลอยๆอย่างนี้ไม่ได้นะไปด่าคุณมอสด้วย
ด่าทำไมอ่ะ
ด่าว่าไอสัตว์มอส
เขาเลิฟมอส
โอ้โหไม่มีใคร love มึงแล้ว แต่เขา love โฟฟัน
โอ้ย
ถ้าเกิด love พวกเรามากๆเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามทุกช่องทางด้วย
ไม่ว่าจะเป็น Movie Dog
ใช่ฮะ
แฟนเพจโฟฟันหรือว่าไม่ก็ช่องโฟฟันเลย
ครับผม เออครับผม
นะ
ดูอ่ะช่วยกันกดไลค์กันให้เยอะนะฮะ
อ๋อกดไลค์กด sub ให้เรียบร้อยนะอ่า
ใช่ครับเพราะว่าไลค์เนี่ยช่วยได้
เออ
นะฮะแล้วก็ Movie Dog เนี่ยก็อย่าลืมไปส่งตังกันด้วยนะฮะ
สมัครสมาชิกก็ดี
ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้
อ่าน่าสนใจมาก
นะฮะ เออนะแล้วก็อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
นะ Facebook Fanpage โฟฟันครับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะ
ทำไม
แล้วทำไมกูแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาวะ
ผมก็ไม่อยากตอบอะมันต้องมีเกี่ยวกับผลประโยชน์ผมจะตอบเออนะฮะ
อ่า อ่า ซื้อเสื้อ
ใช่
จ้างงาน
ใช่ครับผม
จ้างรีวิวเอ่อจ้างเที่ยว
เออ ใช่ แล้วจ้างนี่บอกเลยนะขอแบบคนที่ budget ไม่อั้น
อ่า
จะมาแบบว่าเอ้ยเท่านี้ได้ไหมเอ้ยไม่ได้
ต้องเกริ่นด้วยคำว่าจ้างหรือว่ารับงานไหมครับ
อ่าครับผม
อันนี้ผมจะเข้าไปอยู่
เออนะฮะ
อ่าเข้าไปตรวจสอบดูเว็บโป้เว็บพนันเนี่ยอ่ารับอยู่
โอ้โห อันนี้ก็ไปตามจับได้ฮะ มอสจักรพงศ์ นะฮะ
รับนอกรอบ
เออไม่เกี่ยวกับผมนะ เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ